ทำไมแล้วอันนี้ไม่ทำอะไร
ไม่รู้มันบอกให้กูถ่ายวิดีโอ
ทำไมมันถึงกล้อง ปกติออกกล้องมาก่อน มันก็แบบคนบ้านเดียวกันไอ้ที่
ไม่เอาย้อนไปรุ่นพ่อเลย
ลูกเราเลย
ลูกเราแต่รุ่นพ่อฟังไง
ไอ้คุณ ลืมก็ข้างหน้าอย่างเดียวกูอะมาถึงตัวกูไอ้เหี้ย ไม่ลืมเลยใช่ไหมจ๊ะ
มีใครแค่ประตูน้ำบ้างไหม เราก็มาดู
เฮ้ยไม่มีประตูเลยน้อง
มึง ดูพี่บอลมาเฟียนะ
ก็ยางแข็งกับยางอ่อนอะไรมันดีกว่ากัน แล้วกลวยแข็งกับกลวยอ่อน ต้องดูสถานการณ์แค่นี้จะตายห่าอยู่แล้ว
เดือนเท่าไหร่อีกไหม
แล้วแต่ดาวอะแต่ปกติมันประมาณถ้าทั่วๆไปประมาณ4,000
อยากขับเวฟจริงๆเนี่ย
ต้องใส่แมสก่อน
ไม่มีแม้กระทั่ง ไฟกระจก
ลงมาปล่อยลมยางให้สักหน่อยดิ
ต้นรถเป็นไรอ่ะ
แข่งขนาดนั้นเลย
กระเทือน
ก็คือเมื่อกี้กูถ่ายแม่งแบบ
ที่ความสมจริง
กูดูไม่รู้เรื่อง
ตัดต่อไว้เว็บมาเลยนะที่เธอว่า
จะทำทุกๆอย่าง
เดี๋ยวมึงมองขวานะมึงเห็นป้ายรถเมล์อาจจะเห็น นั่งรอรถเมล์อยู่
จะทำ
ถ่ายคลิปอยู่เหี้ย
ทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร แม้เธอจะมีใครไม่สำคัญ แค่เพียงเธอมองมาที่ฉัน เท่านั้น ก็พอใจอยู่ภายใน แม้เธอจะมีใครไม่สนใจ แม้ความเป็นจริงจะเป็นเช่นไร ไม่รู้แค่มีเธออยู่ ในใจ
เกิดอะไรขึ้นครับ ทำอะไร
ไปลงยาง
ทำไมอ่ะ
ยางแข็งเกิน
นะกูขับรถไปไง
นี่อยู่กูเกือบหลงแล้ว <laughs> เจอช็อตเลี้ยวเข้า
รถ แบบรถถ้ารถติดอย่างนั้นน่ะตรงไหนแยกได้ก็แยกไปเลย แล้วค่อยมาเจอกันใหม่ตอนโล่ง
เรื่องไอ้ทีอยู่นู่นน่ะมึงไปทางนู้นกูไปทางนู้น
ๆถนนใหญ่ต่อตูดดีกว่า
อ๋อตรงนี้มันธรรมดารถโล่ง
เวลาเป็นไงวันนี้
เวลา
จุดพักแรก
ถือว่าทำเวลาได้ดีอยู่ ในเวลาที่เหมาะควร
อีกกิโล
โอ้120ลบ30ก็อีก 90 นะ
ใช้จุดจอด
90โอเค อาการเป็นไงเดี๋ยวบอกหมอสิ
อาการมันเป็นน็อตมันเป็นรูเนี่ย อาการเป็นรูเนี่ย
ให้แทงเข้าไปเลย
ขยับไม่ได้เลยนะขยับมันขู่ฟ่อๆนะ
เอาไงต่อ
ไงต่อ
หาปั๊มเลยครับภารกิจใหม่
ปะยาง
มันมี เอสโซ่ผ่านมาแล้วมีป่าวะ
ข้างๆนี่เลยเชล
หนูเอสโซ่ดิ
ลองย้อนไปดูไหมล่ะ ย้อนไปดูเฉย
กูจำได้ว่าปั๊มมันใหญ่อะน่าจะมีนะ
เนี่ยตอนนี้ไม่ได้
ก็ลองก่อนเดี๋ยวคุยกับคุยบอสแบบนี้ก็ได้
ก็วนไปดู ไม่มีปั๊ม ไม่ใช่ไม่มีปั๊มไม่มีเหี้ยอะไรนะ
ไม่มีที่ป่ายาง
ไม่มีที่ปะยาง หาเอาดาบหน้าของจริงกันเลย
ไอ้เหี้ยแสดงว่ารถเรานี่ โดนหลุมแต่รอดเข็มมาก็ได้ ถามไม่ตลอดทาง
บางทีเขาบอกให้ย้อนกลับไปมี
ไปครับก็คือเขาไม่รับ
เอองานนอกอยู่แล้วดู
เอาไงก้อนทูเว
จะไปทางนู้นหรือจะไปทางนี้
ไปต่อหรือย้อนกลับ
ย้อนมันย้อนไกลหรือเปล่า ไม่รู้งั้นก็ไปต่อก็ได้
กูว่าไกลรถใหญ่เยอะด้วย
งั้นไปต่อข้างหน้าน่ะน่าจะมีมันเส้นหลักอยู่แล้ว
ดูป้ายดีๆไม่ต้องหาแล้วปั๊มล่ะ
คงจะดีไม่น้อยถ้ายูโทเปีย จะเกิดจากเราสองคน คนธรรมดาอย่างฉันคงไม่ต้องดิ้นรน จะมีดวงดาวบนฟ้ามาสนทนาทุกคืน บรรเลงบทเพลงของเธอจะพรรณนาเกี่ยวกับวันที่ฉันพบเธอ เธอคือดวงอาทิตย์ฉันคือดวงจันทร์ จึงไม่มีเวลาที่จะพบ กัน เธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันต้องการแค่เธอ
เอาไว้เป็นพวกติดรถ
เธอคือโอเอซิสในทะเลทราย
สะสมไง
เธอคือหิมะ
ไอ้เหี้ยคนที่อะไร
ที่เริ่มละลาย
2 อาทิตย์โดน2 รอบ
โอ้แต่รถมียางในมึงต้องเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนยางใน ยางนอกส่วนใหญ่รถที่มียางในยางนอกเขาจะไม่มันแทงไม่ได้อยู่แล้วเพราะยางมันบาง เฮ้ยแต่ว่ารถมียางในเปลี่ยนถ้าเจอร้านดีๆอ่ะ สองสองเส้นนะในนอกอ่ะ500เปลี่ยนอย่างเดียว ถ้าโดนแทงขนาดเมื่อกี้นะ
พรุ่งนี้จะเอาอีกแผลไปแล้ว
พรุ่งนี้ก็น่าจะเอาอะไรดีวันนี้ได้ตะปูไปแล้ว
โชคแตกไหม
โอ้ไม่แพงเอาอุดยาง
ไป
ร้านที่แล้ว150
ไปต่อ
เฮ้ย
จุดพัก2 กิโล
กี่โลวะ
16
16 17อะประมาณนั้น
ไปต่อ
เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันต้องการแค่เธอ เธอคือโอเอซิสในทะเลทรายเธอคือหิมะ ที่เริ่มละลาย ในความคิดของฉันเธอคือปรัชญา คือภาษาที่เข้าใจคือบทกวีบทที่ฉันนั้นไม่เคยเขียนให้ใคร
คันนี้
ยังมีบางมุมของฉันที่หวังให้เธอรู้จัก คงต้องใช้เวลาคือจิตรกรรมในความคิดและมันคือปริศนา เธอคือดวงอาทิตย์ฉันคือดวงจันทร์ จึงไม่มีเวลาที่จะพบกัน เธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันต้องการแค่เธอ เธอคือโอเอซิสในทะเลทรายเธอคือหิมะ ที่เริ่มละลาย เธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันรักเธอ เธอจะรู้บ้างไหม ว่าฉันต้องการแต่เธอ เธอจะรู้บ้างไหมว่าฉันรักเธอ
อย่าลืมถอดกุญแจออกมา
เธอจะรู้บ้าง
ไม่มีครับ
ไม่มีกุญแจขับได้ไง
เก่ง ต่อสายตรง
แก ดูแผลสิ อ๋อดูแก่งคอย กว้างอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่างน้อยที่นี่ก็เจอเยอะอยู่นะ
กวางเกยตื้น
มึงแพ้ด้วยก็
นี่มังกรจีนใช่ปะ
ใช่
มึงว่าตรงกลาง
ฉันยังไม่เคย รู้เลยในคำตอบ เฝ้าเพียงแต่จะถามว่าเพราะเหตุใด ที่รอ ฟ้าคงไม่สวย ทะเล
รูปวัดนะไม่ใช่ไม่ต้องติดอยู่ก็ได้
เป็นสีคราม มันอาจจะมีคำถามมากมายร้อยพัน
ติดอะไรอ่ะ
ที่รอ
โอ้ยถ้าจากมุมข้างบนน่ะแล้วมองลงมาน่าจะสวยมึงลอง
อยากจะ รู้ว่าเธอเคยรักฉันบ้างไหมแต่ที่รู้
ที่มาของแห้งเหือดหายแล้วเนี่ย
แค่เพียง ตัวฉันรักข้างเดียว
เขตอภัยทานงั้นหมายความว่ากูทำอะไรผิดพวกมึงก็จะอภัยใช่ไหม
เธอคงไม่เคย
ลองไปตีไอ้เหี้ยนั่นดู
รู้เลยในบางอย่าง
เขตอภัยทานมันก็มีสิทธิ์กด
ไม่เคยเอ่ยคำถามว่าเพราะเหตุใด
มึงมาต่อยกันในวัดก็ได้นะ
ที่รอ ฟ้าคงไม่สวย
เข้าหินไปไว้บนนู้นได้ไงวะ
ทะเล เป็นสีคราม มันอาจจะมีคำถามมากมายร้อยพัน
เอาไปนู่นแล้ว
ที่รอ
คิดดูคิดผิดเห็นไหมโอ๊ตมันเหลือตัวหน่อยเดียวนะเว้ย
อยากจะ รู้
เหี้ยเขตพระกูยังลงได้
ว่าเธอเคยรักฉันบ้างไหมแต่ที่รู
ก็ไอ้นี่ก็ลงไป รู้ผมกด
้ แค่เพียงตัวฉันรักข้างเดียว
โหวตไหน
ฟ้าคงไม่สวย ทะเลเป็นสีคราม มันอาจจะมีคำถามมากมายร้อยพัน ที่รอ อยากจะ รู้ว่าเธอเคยรักฉันบ้างไหมแต่ที่รู้แค่เพียงตัวฉันรักข้างเดียวอยากจะ รู้ว่าเธอเคยรักฉันบ้างไหมแต่ที่รู้แค่เพียงตัวฉันรักเธอข้างเดียว
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังโอปะกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
คนเต็มบันไดเลยนะ
อภิวาทนาสีลิสเนจัง วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏอันติอายุมโนสุขัง พารังนะเมตตาเมตตาเมตตา เอานะเป็นโมเอาโมเป็นนะนะเมตตานะ ขอให้เจ้าจงโชคดีตลอดไป ขอให้เจ้าจงชนะภัยตลอดทั้งปี ขอให้เจ้าจงเป็นร่ำรวยเป็นเศรษฐีด้วยเถิด
โยโย่
นะไป
หอบ
อันนี้คือ
วอล์กอะไร
วอล์ก
วอล์ก
สภาพกูไม่ไหวละ เหนื่อยชิบหาย อ๋อ อยู่บนยอดนะครับตอนนี้ เห็นวิวปะ ส่วนนี้คือ เอาพูดเพื่ออะไรบ้างเนี่ย
แป๊บนึง เหนื่อย
กูก็เหนื่อยกูขึ้นมากูหอบ
กูเดิน ถ่ายมา
ลองไปหาพวกมันกันดีกว่า มีไก่ด้วย ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง ถ่ายวอล์ก
กูใส่กล้องมาด้วย
โอ๊ตวอล์กเกอร์ สวัสดีครับทุกคน พี่ถ่ายรายการเหรอครับ ช่อง YouTube อะไรอ่ะ
ต้องลงไปไหมเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะ
ลงมาสิ
พี่ทำช่องอะไรครับ
มาถึงแล้วครับ
กดไลค์กด subscribe ด้วยครับ
<laughs> ปัญญาอ่อนเหมือนเดิม
โอ้ไปดูปลาตายดิ
นะ
นู่นนะ
เออ
หาคอนเทนต์ระวังร่วง ถึงว่าไหมครับก็มานี้
ให้กูถ่ายบล็อกใช่ไหมกูก็อยากจะพูดเลยกูไปถึงกูเดินถึง <laughs> กูว่าไอ้เอาไปเลยกูไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยจะไปกดหยุดนะน้องมันเปลืองเมม
หอบแดก
โอเคนะเนี่ย
ดีแล้วที่มึงไม่ขึ้นไป
มันคือกูรู้สภาพ2 นาที800 เมกกูเหลืออยู่80
กูไม่พูดแล้ว กูเลย
ให้รูป
เอาไปเลยไม่ไหวแล้ว
วิดีโอ
ที่วัดแก่งคอยครับทางบ้านสะดวกให้เข้าพักเลยเหรอครับ
โทรแจ้งก่อนนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมแวะแมคโครซื้อของก่อนได้ครับมาดีมามอไซค์ครับผม
ทำไม
ไอ้หิน
ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ย เด้งเดียว
กูถอดแหวนก่อนเดี๋ยวแม่งแหวนกูหลุดไปพร้อมหินนี่ซวยเลยเนี่ย
น่ารัก ทำไมกูพูดน่ารักออกมาเนี่ย
อุ้ยกระเบื้องนี้เต็ม
ดูดิการเล่นเด็กไทย เฮ้ยมันจะร่อนให้มึงไว้ลำโยขนาดนั้นอ่ะ อยู่ใกล้ๆดีน้อง
มันเป็นหินก้อนมันหินแบบ
หินก้อนก็ทำได้ นู่นดูก้อนนู่นนู่นนู่น
เออวะไอ้เหี้ย
มันปลาเฉียดน้ำโอ๊ตอย่าปลาสูง ไม่ใช่
มึงปลาสูง
ต้องสไลด์ มึงนึกภาพถ้ามึงปลาหย่อนอย่างนั้นมันจะตก นี่มึงดู เด็กคลอง
หลักฟิสิกส์
ดู
ไม่พูดได้
เอ๊
เห็นปะมันไม่ได้ปลาดิ่งเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เย็ดเย็ดเย็ด เจ็บมือละ
ไอเนี่ยเป็นแผ่นมันง่ายอยู่แล้ว
ใกล้ๆนี่
ใกล้เนี่ย มีที่ไหนนะ
จากวันนั้นที่เราพบกัน แม้ว่ามันจะดูไม่นานแต่ตัวฉันในทุกๆวันมันยิ่งร้อนใจ เก็บไปเพ้อให้ใครก็ฟัง คิดแต่เรื่องเดิมๆทั้งวันอยู่อย่างนี้จนใจฉันเก็บมันไม่ไหว มีคำคำหนึ่งเกิดขึ้นแล้วข้างในใจ ฟังเพียงเธอฟังแค่เท่านั้นก็พอใจถ้าฉันชอบเธอ
ไอ้นี่ ทะลึ่ง
ให้ฉันบอกเธอดีไหม
ร้านสักว่ะ
บอกแล้วหนึ่งจังหวัดหนึ่งลาย
นี่ไปต่ออักษรรูนทีละตัวปะล่ะร้านละตัว
ว่าฉันชอบเธอ ให้ฉันบอกเธอวันนี้
ทั้งหมดมาแข่งคอยเอาพี่ ตุ่มเลยว่ะ
จากนี้ที่เธอฟัง จะคิดเป็นเช่นไร ก็คงไม่สนใจแค่เพียงได้บอกฉันพอใจ
เออมันคิดว่ากูจะสักอะไร
ต่อจากนี้ที่เธอได้ฟัง จะเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันแต่ตัวฉันจะยอมรับมันและจะเข้าใจ เพราะว่าฉันไม่เคยพบใคร ที่ทำให้ฉันนั้นประทับใจเท่าเธอแล้วให้ฉันได้บอกก่อนจะสาย มีคำคำหนึ่งเกิดขึ้นแล้วข้างในใจ ฟังเพียงเธอฟังแค่เท่านั้นก็พอใจถ้าฉันชอบเธอ ให้ฉันบอกเธอดีไหม ว่าฉันชอบเธอ ให้ฉันบอกเธอวันนั้น จากนี้ที่เธอฟัง จะคิดเป็นเช่นไร ก็คงไม่สนใจแค่เพียงได้บอกฉันพอใจ
จานในมือมึงอะ
ไม่ลองไม่รู้
ถ้าฉันชอบเธอ
ไม่มันอาวุธไอ้เหี้ย
ให้ฉันบอกเธอดีไหม
ร้อนว่ะไอ้เหี้ย
ว่าฉันชอบเธอ
อาบน้ำแล้วแหละ
ให้ฉันบอกเธอวันนี้
ว่าน่าจะไม่สูง
จบแล้วเมื่อเธอฟัง จะคิดเป็นเช่นไร ก็คงไม่สนใจแค่เพียงได้บอกฉันพอใจ แค่เท่านี้เป็นไร ฉันพอใจ
วันแล้วเรื่องดีที่พอผ่านจากลาคืนที่แท้ความรู้สึกที่มีที่เก็บไว้อยู่ในใจให้แน่แน่
วันสุดท้ายที่เราบอกลาเก็บน้ำตาไว้ข้างในจากกันแค่กายใจเรานั้นเหมือนเดิม